การที่เรา partnership ร่วมกันกับ TrueBusiness นะคะ ส่วนสำคัญหลักๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่ True นะคะ มีฐานลูกค้าครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่เรามีความมุ่งเน้นร่วมกันพัฒนาบุคลากร ในการที่จะดูแลลูกค้าที่เราได้ deliver solution ไปหาเขา เรามีโซลูชันที่ครอบคลุมนะคะ ในเรื่องของความต้องการการรักษาความปลอดภัย ผสานรวมกันนะคะกับ True ห้าจี ที่มีการพัฒนาเครือข่ายอัจฉริยะนะคะ อย่างต่อเนื่อง เราจะมีการ deliver นะคะ ในส่วนที่เป็นเครือข่ายอัจฉริยะบนความปลอดภัยสูงสุดให้กับลูกค้าองค์กรต่างๆ เรามั่นใจว่าโซลูชันที่เรามีมากกว่า ห้าสิบ โซลูชันเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ในเรื่องของความต้องการการรักษาความปลอดภัยนะคะ ทางด้านไซเบอร์ มากไปกว่านั้นนะคะ เรายังมีการจดสิทธิบัตรมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สิทธิบัตรนะคะ ที่ครอบคลุมในทุกๆความต้องการเช่นเดียวกัน เมื่อ Fortinet นะคะ ได้ร่วมกันทำงานกับ TrueBusiness จะสามารถที่จะ deliver solution นี้นะคะ บนเครือข่ายอัจฉริยะนะคะ ให้แก่องค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ